อืม พ่นพื้นเสร็จแล้วครับ เตรียมพ่นสีจริงได้ ปิดกระดาษเยอะหน่อย จริงต้องพ่นทั้งบานน่ะ ข้างนี้ด้วย ข้างนั้นขัดเอาก็ได้ข้างเดียว โอ้เสียเวลาทำพื้นนานหน่อย โอ้ เป็นชาร์จโชคครับ เอ้ย ปั๊มน้ำคาร์ด อันนี้เสร็จแล้วครับ ว้าว อันนี้ได้แล้วพ่นสีดำ พื้นได้แล้วครับ แคปมาประกอบหน่อย ใส่น็อตสองตัวไม่ใส่ตรงนี้ไม่พ่นเลยลูกพี่โอ้ย ต้องพ่นหน่อยข้างในอ่ะ เดี๋ยวค่อยฉีดเอาทีหลังก็ได้ โอ้โชคปีกนกครับ แคปได้แล้ว ค่อยใส่บังโคลนหน่อยโอ้มีคอยอีกไหม คอยคอยคอย ไปข้างหนึ่ง ตัวนี้ต้องพ่นยาวถึงนู่นครับถึงกระบะหลังนะ พ่นยาวงี้เลยครับ จะช่วยได้เยอะอยู่ อืม อันนี้ง่ายๆกันชนหน้าไม่ไม่ยากหรอกยากตอนทำพื้นครับพื้นทำยากหน่อย มันมีสันมีโค้งเยอะนี่สันเนี่ยดูเลยเนี่ย ตรงนี้มีโค้งเยอะครับ กว่าจะได้โค้งเห็นไหม โค้งไม่เท่ากันนี่ กว่าจะได้โอ้ยากครับ ออกแบบมาทำตามยาก เออตรงนี้ก็ไม่เท่ากันโค้งเห็นไหม เออมีมีโค้งเล็กๆอยู่นี่เห็นไหม โค้งเล็กมาอีกต้องลงเนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยขัดยากครับกว่าจะได้อันนี้ ขัดวันหนึ่งอ่ะกว่าจะเสร็จตัวนี้นะ ใช้เวลาเป็นวันเลยตัวนี้ แค่กันชนเนี่ยโอ้วันหลังไม่น่าไม่น่าขัดหรอก เปลี่ยนทิ้งง่ายกว่าเยอะ ชนหน้าเต็มเลยนะดีแม็กก็เปลี่ยน เปลี่ยนง่ายกว่า มันเสียเวลาตอนทำโค้งพวกนี้เนี่ยสันเนี่ย มันไม่เข้าครับมันยากตรงนี้นะง่ายๆแต่มันยาก กว่าจะได้สัน ไอ้พ่นสีไม่ยากหรอกพ่นสีแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ยากตอนทำพื้นครับ